ชิดงาได้น้อยหน้อยประวันตะแก่อลยรกันน้องไงไม่ได้มาเอามันเนาะ มา,มาซนมานั้นกแบบตื่นมาพ่อ,อไไอ้ตื่นมาแล้วมาเอาเลยบบได้โซ่โตได้มานั้นนะกัดทานันนะมัน,มนไปเราไปได้มากเมือม่อวัออน,นยังข<ะ>้นมาจมก่อนลงมาลงมา,ามนีนั่นแหละไปถมอ่ะไปม่เด้อาลงอ่ะ Well. <behaviour> น,น,น้นนอง <ents> อันนี้คือดอกคือดอกมันคือดอกหวานไม่คือดอกมัน แค่นงดเอเก็บแล้วมันเแลยพี่น้องยังแต่กลางห่านแล้วเลยพี่น้องเอาบไรนะยังแต่ใส่ผ้าห่านได้ออกนั่นแล้วนี่ดอกกหวานในทั้งดอกทั้งยอดมันจะแก้เพราะพี่น้อง พี่น้องอาลัยดอกปีเด่นพร้อมพี่น้องอาลัยครับลานพี่น้องเน่ยยอดผักไข่เนี่ยยอดยอดอะไรเนี่ยพระอ่างพี่น้องอ๋อหนุ่มในพี่น้องบานลานี่พี่น้องนะเมื่อวานกำลังเป็นมะเนี่ยโอ้มาหนึ่งไอเอาเน้อไอเอาเนาะมาหนึ่งกินนี่พ่อทิมม่าพี่น้องงามเด้อ พ่ลามพี่น้องเลยต้นไต้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ต้นตุกท่องไอ้ตุกเ่องเลยจ้เดยตุอค่อาขึ้นในต้นต้นหวานต้นใหญ่จ้เป็นต้นใหญ่นะ

ห้เราปงไม่ค่ะป้งยอดไม่ค่ะนปงแหงไม่น้อโมมดไว้พ่อแล้ไอ้ไว้ทำเป็นไม้โอ้าเใส่น้ใพี่น้องะองนเด้อว้วงเน้าพี่น้องเด้อดอกหานกำลังเป็นมะมื่อนึกินมันมันเลย ลงมาลงมาพอตัวมาพอได้แล้มันง่ายมามาได้แล้วมันมีแต่ขึ้นกับมันขึ้นสบายมันมีคกอะไนี้แหละมันมีกุน้อยขึ้นนี่นะแต่ไม่กุารอนมันขึ้นก็รอมันขึ้นสบายแล้วเสียคนง่ายยังไม่ได้ยนะบอมีบนช่พี่น้อง โบชนะน้าไอศช่อพกช่อนี่บนีโนะอยุงมาอนอันน่ะโมแลวยุงกีกินเนี่ยบงมาเช่อตสมนะไอกับพวกวานพี่น้องอแบตมีบอลใสวนี่ในหนาขดอันเช่อในตุ้มเท้าผิว มันพยายามหนุ่มตัวละก็เมื่อยไงเราไปนี่กับเมือ่อยล้นี่เมื่อยนะเออเมื่อเมื่อหานกันไหมเมื่อยเลยนะเจออีพี่น้องต้นนังนี่ผมเป็นดอกผมป้งไใบเนาะโอ้ยเมื่อยทางไงทางมันตื้อจันเจอซามต้นพี่น้อง